ครับสถานการณ์น้ำของสุพรรณบุรีในวันนี้นะครับเราก็มีพื้นที่ประสบน้ำท่วมในเขตของอำเภอ อู่ทองเมืองสองพี่น้องบางปะมาซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับแต่พื้นที่ทางโซนเหนือนะครับสามชุกเดิมบาง หนองยะไซอันนั้นเป็นเหมือนน้ำหลากนะครับซึ่งสถานการณ์คลี่คลายลงไปแล้วแต่สถานการณ์ที่ยังคงอยู่ก็คือในเขตทางพื้นที่ลุ่มทางตอนใต้บางส่วนของอำเภออู่ทองบางส่วนของอำเภอเมืองแล้วก็ที่เยอะก็คือบางปะมาและสองพี่น้องนะครับใช่เพราะเนื่องจากว่าสถานน้ำน้ำที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยาวันนี้ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อวินาทีซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ที่มากนะถ้า สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี้ก็คือกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำก็คือสุพรรณบุรีก็จะได้รับผลกระทบอยู่แล้วแต่ทางปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วนะครับถ้าเราเทียบกันกับสถานการณ์ปริมาณฝนที่ตกในในประเทศไทยเนี่ยปปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้มากกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยแต่ปริมาณน้ำที่ลงมาที่สุพรรณบุรีเนี่ยไม่มากเท่ากับปีที่แล้วเนื่องจากมีการบริหารจัดการที่เรียกว่ามีศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าของสทนชนะครับที่มีการจัดตั้งขึ้นก็จะมีการ ดูพื้นที่การกระจายน้ำให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับปริมาณน้ำที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยามีจำนวนมากวันนี้ขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ประตูพลเทพนะครับและอีกประการหนึ่งที่เขื่อนกระเสียวตอนนี้ปริมาณน้ำเรา เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับและน้ำล้นสปริงเวย์แล้วเพราะฉะนั้นน้ำที่เข้าที่เขื่อนกระเสียวเนี่ยก็ต้องปล่อยออกทั้งหมดนะครับเพราะเพื่อรักษา ความจุหรือรักษาตัวเขื่อนของเขื่อนกระเสียวเอาไว้นะรับทราบแล้วก็เตรียมตัวนะครับสำหรับพื้นที่ ลุ่มต่ำหรือพื้นที่เสี่ยงเนี่ยอาจจะแจ้งแจ้งข่าวสารมาให้ทราบว่าท่านจะต้องเตรียมการอพยพหรือว่าต้องเตรียมการยกของขึ้นที่สูงอย่างไรนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเองได้เตรียมพื้นที่รับรองการอพยพของพี่น้องประชาชนที่อาจอาจจะต้องเอ่อถูกน้ำท่วมเยอะเนี่ยอยู่ที่บริเวณวัดลางบัวทองนะครับก็ได้ให้ทางอำเภอสองพี่น้องกับทางกรมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้จัดสรรงบประมาณมาเตรียมการเพื่อกำหนดพื้นที่อพยพหรือพื้นที่พักพิงช่วงในช่วงที่น้ำท่วมมากๆเนี่ยไว้ที่วัดลางบัวทองนะครับอันนี้ก็เตรียมการเกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์น้ำโดยโดยรวมนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ขอบคุณค่ะ ยังมีความเป็นห่วงอะไรมั้งไหมครับกับสถานการณ์ตอนนี้ครับ
ก็ยังมีความเป็นห่วงพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็ริมริมคลองสาขาของแม่น้ำท่าจีนเพราะว่าตอนนี้จะต้องมีการผันน้ำเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่ได้เรียนไปว่า น้ำที่ผ่านเขื่อนเขื่อนเจ้าพระยาน่ะจะมีปริมาณปริมาณเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นซึ่งคาดว่าเกือบ ที่การคาดการณ์เบื้องต้นเนี่ยอาจจะถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เขื่อนเจ้าพระยาดังนั้นมันจะส่งผลกระทบมาที่ พื้นที่ท้ายน้ำสุพรรณบุรีด้วยและอันนี้ก็ยังเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมชายฝั่งแม่น้ำท่าจีนแล้วก็ริมคลองสาขาของแม่น้ำท่าจีนนะฮะที่อาจจะต้องมีมีระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในช่วงหนึ่งอาทิตย์นี้ครับ การเตรียมการช่วยเหลือ ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราก็ได้เตรียมการตั้งแต่ก่อนที่น้ำจะมานะครับโดยใช้งบประมาณในการยับยั้งป้องกันนะครับที่ทำไปนะครับนั้นยบงบยับยั้งเนี่ยก็จะมีในส่วนของการ จัดซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อไปสูบน้ำป้องกันพื้นที่ทางการเกษตรนะครับอันนี้จัดสรรไปที่อำเภออู่ทองอำเภอเมืองอำเภอบางปะมาอำเภอสองพี่น้องนะครับที่มีการสูบน้ำเพื่อป้องกันพื้นที่การเกษตรเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงในการป้องกันพื้นที่ทางการเกษตรกรรมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจของเมืองนะครับเราก็มีเทศบาลเมือง สุพรรณบุรีกับเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะครับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนี้เราก็สนับสนุนนะครับเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำนะครับไปไปดูดไปไปดูดสูบน้ำออกนะครับเพราะทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยมีมีคันกั้นน้ำที่ทำมาสมัยท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับก็ทำให้เราสามารถป้องกันน้ำ ที่จะเข้ามาได้แต่ก็ต้องมีการสูบน้ำออกนะครับ ในขณะนี้ยังมีการดำเนินงานอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับในการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ อันนี้เป็นส่วนที่เรื่องของงบยับยั้งป้องกันในส่วนที่เกิดภัยพิบัติขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนนะครับในเรื่องของการจัดซื้อกระสอบทรายไปสนับสนุนซึ่งจริงๆก็เป็นหน้าที่ของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะจัดหาสิ่งที่จะป้องกันนะเรื่องทรายเรื่องกระสอบเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่ก็ทางจังหวัดมีงบประมาณในส่วนของช่วยเหลือสนับสนุนเมื่อวานนี้ได้จัดซื้อกระสอบ สองแสน ใบนะครับให้กับสี่อำเภอนะครับในการไปมอบหมายให้กับพื้นที่ที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจะหนักมือแล้วเป็นเป็นภาระมากแล้วก็ให้ทางอำเภอไปพิจารณาจัดสรรเพิ่มเติมให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านั้นนะฮะไปหาหาทรายกับแล้วก็เอาเอากระสอบของจังหวัดเนี่ยไป ไปกรอกแล้วก็ไปกันน้ำและเพื่อสูบน้ำออกจากพื้นที่สำคัญของแต่ละพื้นที่ต่อไปนะครับ คาดการณ์ของทาง หน่วยงานทางชลประทานนะครับคาดว่าอย่างน้อยในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยน่าจะมีมีน้ำสูงขึ้นและจากนั้นอาจจะมี ระดับค่อยๆลดลงเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ที่อยู่ริมคลองริมแม่น้ำท่าจีนริมคลองสาขาต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนขอให้ติดตามข่าวสารนะครับซึ่งทางจังหวัดเองเนี่ยมีศูนย์ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนจะส่งผ่านทางในในส่วนของสื่อของจังหวัดก็มามาทางของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับสำนักงานชลประทานจังหวัดนะครับอันนี้ก็จะมีข้อมูลที่สื่อสารออกไปทางสื่อออนไลน์นะครับนอกจากนั้นเราก็จะแจ้งข้อมูลทางผ่านทาง อำเภอฮะ ตำบล ตำบลก็ลงไปที่ผู้บริหารท้องที่กับผู้บริหารท้องถิ่นนะไปที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อแจ้งข่าวสารให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มเสี่ยงนะครับได้เตรียมเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันครับ